สุดค่ะทหารแล้วก็กำลังผาเมืองค่ะได้สกัดจับยาบ้า 1,600,000 เม็ดขณะที่กำลังจะเตรียมไปส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่ชั้นในนะคะ หน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกองกำลังผาเมืองสืบทราบมาค่ะว่าจะมีการใช้รถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวลักลอบลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่ออกจากพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้านำไปส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่ชั้นในก็เลยสั่งการให้ทุกหน่วยในพื้นที่ออกลาดตระเวนตามเส้นทางสายต่างๆอย่างเข้มงวด จนกระทั่งเวลาประมาณตี 3วันนี้ค่ะคุณผู้ชมขณะที่กองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพออกลาดตระเวนไปตามเส้นทางภายในสวนลิ้นจี่เขตบ้านทาตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ไปเจอกับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีขาวป้ายทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่ขับนำรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวท่าทางมีพิรุธค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นแต่คนขับรถทั้งสองคันไม่หยุดค่ะกลับเร่งเครื่องหลบหนีไปตามเส้นทางสำนักสงฆ์บ้านห้วยจนุนะคะตำบลม่อนปิ่นค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังออกติดตามไปจนถึงบริเวณวัดซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นทางตันคนขับรถกระบะก็เลยจอดรถก่อนอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีเข้าป่าไปแต่ว่าเจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับรถจักรยานยนต์แล้วก็คุมตัวคนขับไว้ได้ทราบชื่อคือนายบุญฤทธิ์อายุ 23 ปีเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวลาหูนะคะอาศัยอยู่ที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พอตรวจภายในรถกระบะที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้ข้างทางที่เบาะนั่งหลังคนขับค่ะเจอกับกระสอบฟางรวม 16 ใบด้วยกันข้างในเนี่ยมียาบ้ารวม 1,600,000 เม็ดเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางไว้สอบสวนขยายผลเพื่อติดตามหาผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ